แม้ว่าทางด้านของยูเครนนะคะจะออกมาประกาศถึงเรื่องของชัยชนะในการยึดครองเมืองบางเมืองเนี่ยกลับคืนมาเป็นของยูเครนได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยเรื่องของการที่ไปมองว่าณตอนนี้เองเนี่ยกองทัพของรัสเซียน่าจะหมดกำลังใจหรือว่าเริ่มอ่อนกำลังแต่ว่าเยอรมนีอย่างรัฐมนตรีกลาโหมของเยอรมนีเนี่ยไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะก็เหมือนกับที่สหรัฐหลายคนเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าตอนนี้จะไปประกาศว่ายูเครนนั้นมีชัยชนะอาจจะเร็วเกินไปเขาบอกว่าเรื่องของการที่ยูเครนนั้นไปรุกคืบในกองกำลังของรัสเซียแบบนี้ถ้าเกิดว่าจะมองเป็นจุดเปลี่ยนของการทำปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนแบบนี้มันอาจจะเร็วเกินไปแล้วก็เป็นการประเมินได้ยากเพราะว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยรัสเซียเขาจะมีการตอบโต้อย่างไรแต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าพอใจของยูเครนนะคะที่สามารถทำลายเรื่องของเสถียรภาพกองทัพของรัสเซียได้ค่ะ
ครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าสหรัฐอเมริกาและก็พันธมิตรนั้นกำลังอยู่ระหว่างพูดคุยจะส่งอาวุธล้ำสมัยไปให้ยูเครนในอนาคตอันใกล้รวมถึงฝูงบินขับไล่นะครับโดยล่าสุดนั้นเนี่ยก็บอกว่าบางส่วนนั้นเนี่ยต้องการที่จะส่งเครื่องบินขับไล่ให้กับยูเครนโดยล่าสุดนั้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝนให้กับนักบินของยูเครนก่อนประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการบำรุงรักษาและระบบอาวุธล้ำสมัยในสมรภูมิรบก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับที่จะทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งนั้นเนี่ยมันลุกลามบานปลาย ล่าสุดนั้นเนี่ยครับก็มีความคืบหน้าในการเจรจานะครับกับทางด้านสโลวาเกียซึ่งบอกว่าสโลวาเกียนั้นจะมอบเครื่องบินรบรุ่นเก่าที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตช่วยเสริมแสนยานุภาพของฝูงบินรบยูเครนในขณะที่สโลวาเกียนั้นเพิ่งปลดประจำการฝูงบินรบมิก 29 ไปเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยทางด้านกองทัพยูเครนนั้นอาจจะได้เครื่องบินรบมิก 29 เนี่ยจากสโลวาเกียเข้ามาประจำการในการตอบโต้กับทางด้านรัสเซียครับ
คุณผู้ชมนะคะไปดูทางด้านของจีนนะคะผู้นำของจีนอย่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกันบ้างนะคะคือเดินทางเนี่ยไปเยือนคาซัคสถานแล้วก็อุซเบกิสถานอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันก็คือตั้งแต่ช่วง 14 ถึง 16 กันยายนนี้ในการประชุมสุดยอดผู้นำองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นะคะที่เมืองซามาคันในอุซเบกิสถานซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เข้าร่วมประชุมไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียอินเดียปากีสถานคาซัคสถานคีร์กิสถานอุซเบกิสถานแล้วก็ทาจิกิสถานซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็มีบทความที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยพูดถึงประเด็นเรื่องของการร่วมมือกันกับการทำงานระหว่างจีนแล้วก็คาซัคสถานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงการป้องกันต่างๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการต่อสู้การค้ายาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติคือสิ่งที่ทางด้านบทความเนี่ยมีการเขียนเอาไว้เขาบอกว่าความร่วมมือกันนั้นจะเป็นเรื่อง ความร่วมมือกันเรื่องของการต่อต้านความชั่วร้าย3ประการก็คือการก่อการร้ายการแบ่งแยกดินแดนลัทธิสุดโต่งทางศาสนานะคะแล้วก็ขณะเดียวกัน นะก็จะมีการพูดคุยเรื่องของการให้คำมั่นสัญญาว่าจะเพิ่มความร่วมมือด้านความมั่นคงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแก้ไขเรื่องของความเสี่ยงภัยต่างๆแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็มีการบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการหารือเรื่องของบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาของอัฟกานิสถานอุซเบกิสถานนั้นก็จะมีความสำคัญมากขึ้นขณะเดียวกันนะคะทางด้านของสีจิ้นผิงเองเนี่ยก็จะนี้มีการพูดคุยหารือกับผู้นำของรัสเซียอย่างวลาดิเมียร์ปูตินด้วยนะคะในประเด็นสำคัญต่างๆเรื่องของปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนหรือว่านะเรื่องของการพบปะกันระหว่างจีนกับรัสเซียก็น่าจะเป็นที่จับตามองสำหรับชาติตะวันตกด้วยค่ะ
ครับ ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีอิหร่านอีกประเทศหนึ่งนะฮะเข้ามาร่วมประชุมด้วยเพราะว่าอิหร่านนั้นก็แสดงความประสงค์ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า
ค่ะ
SCO เป็นประเทศล่าสุดนะคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดนั้นฝากฝั่งของทำเนียบรัฐบาลรัสเซียนั้นได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นจะมีการพบปะหารือเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่จะมีการพูดคุยนั้นเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของกรณีไต้หวันแล้วก็ประเด็นของกรณีสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนด้วยนะครับ